หา
ว้าย
โอ้โหเรา
ว้ายประตูเปิดทำไมวะ
รีบออกไปรีบออกไปรีบเข้าไป
รู้ไหมหมามันเข้าประตูเอาไป
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเล่นเกมไอกันนะครับ แล้วก็อยู่กับแฟนๆแก๊ง
ใช่ค่ะ ซึ่งเกมไอครั้งนี้นะคะ ก็มีอัปเดตมาใหม่ แล้วก็มีหลายๆโหมดมากๆตามที่ทุกคนรู้ไปกันใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แล้วก็วันนี้ออสการ์อยากลองเล่นดูบ้างอ่ะออสการ์อยากเล่นโหมดอะไรเอ่ย
อย่าได้หมดเลย
เออสุนัขปีศาจฟ้าโรงเรียน
จัดไปเลยค่ะ คือโหมดนี้นะคะ เราก็จะมีเนื้ออ่ะเริ่มเกมเลย
โอเค
คือโหมดนี้นะคะ เราก็จะมีเนื้อค่ะ เวลาที่หมามาเราก็โยนเนื้อให้หมากินเพื่อล่อหมาไม่ให้มาหาเราก่อน
เดี๋ยวนะ
ใช่
เมื่อกี้มันด่านง่ายหรือเปล่านะผมลืมปรับโหมด
ไม่
มันกลาง
ปานกลาง
มันกลางปรับแล้วใช่ไหม
ปรับแล้ว
รอบรอบนั้นอ่ะรอบนั้นจำได้ไหมเราเล่นด่านง่ายกัน
นั่นแหละ
ใช่ไหม กดกระดิ่งให้พวกเราด้วยนะครับแบบไม่เป็นกระดิ่งนะ
เออ กดกระดิ่งให้พวกเราด้วยเพื่อความแจ้ง
โอเค
นี่
เตือน
เปิดมาอยู่
นะคะเอ้ยมีไอมีไอมีไอ
ที่โรงเรียนเลยนะคะ
กดไลค์เป็นกำลังใจให้ออสการ์ด้วยเด้อ
อู้
เฮ้ย
มาถึงเจอ
เหนือ
เธอเปิด
เนื้อเลย
นี่ค่ะ
กดกดกดลำโพงดูวิทยุอ่ะโคตรตลกอ่ะจะบอกให้
นี่ค่ะเนื้อนะคะก็
เออลองฟังดูลองฟังดู
กดกดแช่ไว้เลยนะกดแช่ไว้เลยกดแช่ไว้
เฮ้ยทุกคนเมื่อกี้ได้ยินเสียงคนหัวเราะไหม เฮ้ย
นี่นะคะ นี่นะคะ เนื้อค่ะ ก็เอาไว้สำหรับล่อหมาเราได้เนื้อมา
ใช่ค่ะ
ครับผมไปไปไป
อ้าว ห้องผอ
ตรงตู้มี
เฮ้ยตู้ตู้ตู้
ว้าว
เฮ้ยตรงนั้นก็มีนะ เก๊เล็กๆอ่ะมันจะมีเนื้อ
เฮ้ยนั่นไอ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 
เก๊เล็กๆมันมีเนื้อนะตรงโต๊ะผออ่ะ
เอาสองถุงเฮ้ย
อ๋อมันคือตัวเองอะ
รีบเปิดรีบเปิดรีบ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 ออกไปเร็ว
นั่นตรงนี้มี ตรงตรงตรงเก๊
รีบไปก่อนมันจะเข้ามาเดี๋ยวมันเข้ามา
รอก่อน
มีมีเนื้อ
มีเนื้ออยู่ข้างใน
ใจเย็น
เดี๋ยวจะเข้ามาได้เรานะใจเย็นใจเย็น
เฮ้ยเสียงหมาปะ
ประตูเปิดเองเอง
เสียงหมามาแล้วแถวแถวนี้แน่เลยเปิดมาจะเอก
แถวเนี้ยมี
แอปโป
แน่เลย
เฮ้ยเอาไปข้างนอกจริง
หมามันเก่งจังเก่งเก่ง
ได้ยินเสียงหมาเมื่อกี้
ตาไอไอ
ค่อยก่อน
คอย
เฮ้ยห้องนี้
นะ
ไม่เคยมาเลยนะครับทุกคน
ทำไมน้องกล้าจัง
กลัวดิ
เอ้า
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 ก็ถามว่าทำไมกล้าจังก็กลัวดิเออโอเคครับ
คือ
ก็ไม่ต้องถามมากครับก็กลัวดิ ครับ
ไปใกล้ๆ
แขนน้องสั้นขึ้นไปใกล้ๆอ่ะ ไปใกล้ๆ
ไม่ได้กินผลยังยืด
ไม่ได้ยินผลทางที่ครับโอเค
นี่ห้องนี้ อ่ะ
ไม่ได้อันนี้ทางออกครับ
มันต้องหา
ว้าย
โอ้โหเรา
ว้ายประตูเปิดทำไมวะ
รีบออกไปรีบออกไปรีบเข้ามาเร็วๆเข้ามาดูได้นะ
รู้ไหมหมามันเข้าประตูได้อ่ะ เออตรงนี้
ว้าย
มันจะไม่เปิดมามันจะไม่เปิดมา
ชอบพี่มันอย่างนี้
มาตัวนี้มันเข้าได้
ทุกคนเมื่อกี้ได้ยินเสียงใครกรี๊ดไหม
ไก่
โอ้น่ากลัวมากเลยทุกคน
คนต่อไป
มาตาคนต่อไป คนต่อไป
ใคร โอ้
เด็กด้านอย่ากด
ย
เอาไป
แต่ตามขี้โก
โอ้ขี้โกงอ่
ถ้า
ง
ะ
ปานกลางก็คือปานกลาง
ปานกลาง
ไม่เชื่อที่เมื่อกี้เราเห็นว่าง่าย
ง่ายค่ะทุกคนง่าย
ปานกลาง
ดูถุงค่ะทุกคน
ดูกันดูง่ายถ้า
ถ้าง่ายสิบสองถุงอ่ะ
ถ้าไม่ถ้าไม่ต่างจากยี่สิบนะ ถ้าถ้าต่างจากยี่สิบนะเลตัน เอ้ยกระดิ่งกดอย่าลืมกดด้วย
กดไปนะครับ
กดกระดิ่งนะคะ ยี่สิบ
ยี่สิบอุ้ยเอ้ยจริงด้วยว่า
เอ้ย
เปลี่ยน
แล้วทำไมตอนนั้นเห็นเป็น ง่ายอ่ะ
ด้วยความไวของ แฟลชค่ะเร็วยิ่งกว่า
ใช่
ไม่
แฟลช
เฮ้ย ทุกคนดูดิ เฮ้ยใครอยู่ละ
หมอนเอ้ยไหม
วันเจจำน้องไม่ได้
จำชื่อน้องไม่ได้ด้วยที่ภาษาอะไร
ที่ภาษาพี่ไง แต่ที่รู้ก็คือถุงอะผมมาผมผมไม่ได้ ถุงอ่ะ
อ้าว
ห้าประตูเปิด ไอ้
อะไรเฮ้ยข้างหลัง
สแตนที่ล็อกเกอร์ข้างหลัง
ข้างหลังพี่ล็อกข้างหลัง
มันมี
เธอ
ไอ
เนื้อ
เฮ้ยพี่
อันนี้อีก
มันมีเนื้อสองอัน
ไอ้เหี้ย
ลองหัน
ที่
หันไอ้
เอ้ย
พี่โตพี่เครียด
โอ้
ได้แล้ว
กับ หมามา
หลอนนี่เลยนะ
หอนแปลว่าอะไรอะ
ก็
ก็ร้อนไง
หรอ
อย่า
ร้อนอะ
ก็ร้อนอ่ะ
ไปหาหมากัน
เมาเหรอ
ไม่แบบแบบพูดอะไรที่แบบเอ่อพูดอะไรที่โลกกินโลกกิน
แปลว่าอะไร
มองปะ กำ
แต่ว่าพูดคำหยาบอะก็จะพูดว่าหลอน
ยา
เราจะเราจะพูดคำหยาบ
ต้องพูดเหมือนใช่ไหม
กำยา
คำหยาบ
คนมาดู
อ้าวเฮ้ย
หมาพี่
โอ้โน
เอ๋
แต่มัน
น้ำลายเต็มมือหมดเลย
น้ำหน้า
เริ่มมาถุงอ่ะเอาต้องถุง
เอาเลย
เริ่มถุง
แล้วบอกว่าสม
บอกผม
เฮ้ยพอก็ได้แล้วค่ะ
แค่ฟังบอก
เฮ้ยหมามาดูเดี๋ยวค่อยฟัง
พอ
เออ
ไม่ฟังกันได้ไหม
แคท ไม่หมาไปเลยอ่ะเอ้ยเสียงเสียงนี้ช่วยได้
แฮท แฮทแฮทก็คือ แฮท
ฮ่าฮ่าฮ่า
เฮ้ยล็อกเกอร์
ไอ้ เหี้ยมิกกี้เมาส์
เฮ้ย
โอเค นี่น้องก็เข้าห้องอย่างเดียวเลยเปิดประตูก่อนว่า
นั่นนะ
เนื้อโคตรสว่างเลยนะครับทุกคน
นี่ชอบเนื้อของเขามากเลยเนื้อเขาดูน่ากินน่ากิน
แต่มันกินไม่ได้ต้องกินโทรศัพท์ก่อน
อยาก อยาก อยากกินเนื้อแทนหมาแล้ว
ว้าย
หนูอยากเอาไปทอด
กิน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 
เอาไปย่างดีกว่าอร่อยเยี่ยม
เอาแบบนี้เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่
สเต็กที่เราจะกินกันอยากกินมากๆเลยทุกคนเลยแฮมเบอร์เกอร์
เรียกทอดไม่ มาก
ว้าย พวกเรามีกี่ถุง
มีแต่ถุง มีแต่ถุง
พวกเราเลยสามสิบถุงไอ้สามสิบสาม
ไม่สิบสาม
สาวสาวกินอะไร อยากมีหลายถุงเลย
เฮ้ยอีกอันนึง ตรงนู้นด้วย
มัน โอ้โห
มา
ได้จังนะ
ไอ้ต้าจะไปหนีเข้าห้องแล้วไปขายผ้าแล้ว
ฟันเยอะมากเลยทุกคน
ไม่กลัวครับชิว
เล่นด่านบ้างแม่มดอ่ะ
เฮ้ย ได้
ๆเดี๋ยวผมเล่นเดี๋ยวผม
อ๋อยังไม่เติมตังค์ใช่ปะ
ใช่
อ๋อ
พี่บัว
ต่อไปครับ
พี่บัว
ทำไมฮะทำไมฮะทำไมทำไมทำไม
อะไร
หนูตายแน่อะพี่บัว
ตายก็ตายดิเอ้ยทำไมอ่ะ
พี่บัวกดดันยาก
เอาแต่ก็แล้วกันไร
ก็ดี
ก็ดีอ่ะ
เร็ว
ใช่ ผมอยากเล่นแล้วครับคันมือคันมือคนต่อไปครับอาพี่บัว
ไม่ไรน้องทำนะ
หนูจะตายให้ช้าที่สุด
ครับเฮ้ยรีบไปเร็วๆหน่อยดิไปต่อไปพี่บัว
ใช่เหรอคะพี่บัว
เมียว
ตามไปพี่บัวแล้วครับผม
เราตกหัวเฉยเลย
ห้าหมื่นไลค์ขอห้าหมื่นไลค์
เมียว
ทุกคน
บอกเป็นสิบรอบแล้วไม่เล่น
ห้าหมื่นไลค์
อุ้ยเปิด
ขอห้าหมื่นไลค์ถ้าทุกคนกดมาห้าหมื่นไลค์พี่บัวจะเล่นครับ
พี่ไม่ชอบ
ทุกคนกดไลค์เป็นกำลังใจให้พายด้วยนะครับ
เงียบเงียบ
ทุกคนเปิดมาถึงเจอถุงแล้วก็ตายเลย
เจอเลย
ไปถึงเจอหมาเลยนั่นจะเอ๋นะ
ให้มันรู้สึก
ฟังเพลงนี้ฟังเพลงนี้ผ่อนคลายเครียด อ่ะอ่ะอ่ะพอ
บี บะบะ
บอกบอกบอก ซีคืออะไรนะผ่อนคลาย
Cat
แค่
หมดแล้วอ่ะ ว
แต่ว่าตลกนี่
ี
อันนี้นะครับน่าจะเป็นห้องเรียนของคนคนอังกฤษ
น่าจะ ไม่
ผอปะ
ห้องผอหรือเปล่า
อุ้ยตรงนี้
ผอคุณอังกฤษอ่ะ
ใช่
มีมีเยอะมากเลย
ใช่แบบเยอะมาก
ห้องเมื่อกี้ตอนที่มีวิทยุอ่ะ
อุ้ย
โอ้
เฮ้ย
มีทุกช่องเลยอะสุดจัด
สุดจัดประหลัดบอกอ่ะ
เจ็ด
เฮ้ยเดี๋ยวมันมีแล้วก็มันมาแล้ว มัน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 กินน้อง
พี่ให้โอกาสพี่ให้โอกาสพี่ให้โอกาสไผ่ตาเลยก็ได้
ไม่ ตาพี่บัวไอ้บัวตาพี่บัวตาพี่บัว
เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยหยอดนะ
ก็หมาเลยนะ
น้องพี่เมียว
เฮ้ยพี่บัว
โอ้ยโอ้ย
ทำไมอะ
พี่บัว
มันตูดเข้าไปตูด
เอามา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 
จริงเหรอ
เออ
เอามาเอามาเอามา
อย่าอีกตาเหนือ
เอามา
จบ
ยัง
ตา
แล้ว
ไม่จบ
เหนือ
นะคะทุกคน
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด
อีกเกมวิ
subscribe ให้บัวด้วยนะคะ แล้วก็ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบา
ไม่ทุกคน
ย
ไม่ใช่ไม่ใช่บัวค่ะ
บ๊ายบาย
เออของแฟนแฟนแก๊งแล้วก็
ขอห้าหมื่นไลค์
ถ้าอยากให้ผมทำคลิปอะไร เอิมก็
คอมเมนต์ค่ะคอมเมนต์เลยนะคะ
คอมเมนต์ในเฟซบุ๊ก
ห้าหมื่นไลค์พี่ว่าจะเล่นถ้าห้าหมื่นไลค์พี่บัวจะเล่น
บ๊ายบายบ๊ายบายไปแล้ว ไปแล้ว บ๊ายบาย
ถ้าถึงห้าหมื่นไลค์พี่บัวจะเล่นโอเคโอเคโอเคบ๊ายบาย
ถ้าเมื่อไรพี่บัวจะเล่น
ไปแล้ว
ครับทุกคนไว้เจอกันครับห้าหมื่นไลค์พี่บัวจะเล่นครับเจอกันครับบ๊ายบาย